คือผมมาในฐานะตัวแทนของ กลุ่มสถาปนิกมุสลิมเพื่อชุมชนนะครับ หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า Muslim Architect for Community นะฮะหรือเรียกสั้นๆก็ได้นะครับว่า MA FC ครับ ภาพบรรยากาศการทำงานของเราเนี่ยที่ดำเนินการมานะครับ งานส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาด้านการศึกษา การพัฒนาเรื่องของสาธารณสุข การพัฒนาเรื่องของพื้นฐานของชุมชนที่ ยังขาด กลุ่มทำงานหรือยังขาดองค์ความรู้ทางด้านสถาปัตยกรรมในการ process กระบวนการขึ้นเพื่อให้ได้มาซึ่งหนึ่งโครงการในการร่วมกับองค์กร organize ต่างๆ หรือ foundation ต่างๆ ในท้องถิ่นที่พวกเราประจำอยู่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการทำงานร่วมกับ โรงเรียนหลาย ๆ โรงเรียนในกรุงเทพด้วยนะครับ จริง ๆ ครั้งแรกที่เราได้รับการประชาสัมพันธ์จากอาสากริวนะครับ ก็คือเมื่อนานมาแล้วครับสักประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้รับการสนับสนุนจากทางอาสาหรือสมาคมสถาปนิกสยามในพระราชนูปถัมภ์นะครับ ซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ ในหัวข้อที่ว่าการเดินทางสู่โลกนิรันดร์ซึ่งเป็นบทความเนี้ยไอตัวบทความเนี้ยจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้าใจ หลักความเชื่อหรือ หลัก วิธีคิดการปฏิบัติวิชาชีพของเราได้ลึกซึ้งขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะเปิดวิดีโอนำเสนอ โดยใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าSound of Craftsman เนี่ย ในกระบวนการ ทำงานของเราหรือใน process ของงาน Architecture ของเราเนี่ย มีความเป็นมาอย่างไรนะครับ
ว่าพวกพี่ทำงานนั้น ต้องรู้ก่อนว่าจะลงทุนขนาดไหน จะเก่งขนาดไหน ไม่โยนเอาเป็นตาลูกแกมาตาเราแกอยู่เลยบ้าน เอาเลยได้
Sound of Craftsman นะครับเป็นการเล่าเรื่องราวบรรยากาศการทำงานของช่างฝีมือในแต่ละวันนะครับ พวกเขาหรือพวกเราเนี่ยทำงานตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับ จนถึงเวลาพลบค่ำ ทำงานอย่างเนี้ยผ่านวันเวลาอันยาวนาน 3 ปีที่ผมเรียนไปนะครับ จากฤดูร้อนสู่ฤดูฝนทำงานกันวันแล้ววันเล่าเนี่ยโดยใช้ เครื่องมือพื้นฐานและ 2 มือนะครับนำวัสดุ หลายหมื่นชิ้นเนี่ยมาร้อยเรียงต่อกันจน ก่อรูปเป็นงานสถาปัตยกรรมนะครับ เราก็เลยอยากจะนำเสนอในเรื่องของเสียงของช่างนะครับ เป็นการนำเสนอความงามอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นบรรยากาศของการทำงานของช่างบ้านๆนะครับ หลากหลายชีวิตมาทำงานร่วมกัน โปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่เราออกแบบเองนะครับ แล้วก็บริหารงานก่อสร้างเอง จะซื้อวัสดุเองดิวช่างทุกอย่าง ด้วยทีมเราเองทั้งหมดนะครับผม ในกระบวนการเริ่มงานแรกๆนะครับเรามีความเชื่อว่าการเรียนรู้บริบทเฉพาะถิ่นเนี่ยมันต้องใช้ ช่วงระยะเวลา ที่มีเวลามากพอระดับหนึ่งครับเพื่อช่วยให้เราเข้าใจสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น ที่ประกอบกันเป็นบริบทเฉพาะนั้นๆนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถลงลึกสู่ การสร้าง process กระบวนการดีไซน์ และมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถปรึกษาหารือกันในเรื่องของการร่างกระบวนการก่อสร้างขึ้นนะครับ ว่า ในแต่ละ process ของกระบวนการก่อสร้างเนี่ยมันควรจะมีการ run process ไปอย่างไรบ้าง เพื่อให้ตัวงบประมาณในการก่อสร้างเนี่ยมันมัธยัสถ์ที่สุดครับผม ในไอเดียหลักๆเนี่ยครับเรามี keyword แรกเริ่มเลยคือทุกๆงานเวลาเราดีไซน์เนี่ยเราจะคิดในเรื่องของ คำหรือนิยามเฉพาะเพื่อ เป็นตัวสื่อสารองค์รวมของงานสถาปัตยกรรมนั้นๆนะครับ โดยที่ว่าโครงการบ้านณสตูลเนี่ยเราจะใช้คำว่า a place in the shade นะครับ มันหมายถึง พื้นที่ที่มีร่มเงา คือพื้นที่ของความสงบ ความสันติ ซึ่งเป็นหมายหมุดสูงสุดของการมีชีวิตนะครับ โดยที่ว่าความสันติเนี่ยมันเป็น คำคำหนึ่งที่ถูกกล่าวไว้อย่างมากมายในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ โดยที่ว่ามุสลิมเราเนี่ยคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่ อธิบายถึงหลักคุณธรรมอธิบายถึงเหตุแห่งการสร้างมนุษยชาติขึ้นมา อธิบายถึงทำไม อธิบายถึงกระบวนการของการสร้างจักรวาลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นการอธิบายถึงว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรในโลกดุนยาหรือในโลกที่เราต้องถูกส่งมาเพื่อทดสอบการประกอบคุณงามความดีความชั่วของเราเนี่ยครับแล้วก็อธิบายถึงวิธีการลาจากโลกใบนี้ บ้านหลังนี้ไอเดียเบื้องต้นเนี่ยเลยถูกร้อยเรียงจากหลักความเชื่อกระบวนการของความศรัทธา ที่เรามีอยู่ของตัวเราเองแล้วก็ตัวเจ้าของบ้านด้วยนะครับ ฟังก์ชันของบ้านหลักๆเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยครอบครัวใหญ่เนี่ย3ครอบครัวนะครับที่ตกลงปรงใจมาอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นครอบครัวใหญ่โดยที่ว่ามีฟังก์ชัน ที่ใช้ร่วมกันอย่างเช่นพื้นที่นั่งเล่นพื้นที่ครัวใหญ่ พื้นที่ courtyard ตรงกลางนะครับผมซึ่งมันเหมือนเป็นบ้านหลังใหญ่จริงๆแล้วมันจะมี3ครอบครัวย่อยอยู่ในนั้นครับผม ใน process ของการ run งานก่อสร้างเนี่ยครับมันก็จะถูก อธิบายหรือปรึกษาหารือกันระหว่างผู้ออกแบบฝ่ายบริหารงานก่อสร้างของทีมเรานะครับ ก็คือคุณรุสลันนะครับ แล้วก็ ฝ่ายช่างต่างๆ ไล่ตั้งแต่ช่างคอนกรีตนะครับช่างปูน ช่างเหล็กนะครับ แล้วก็ช่างไม้ แล้วก็พวกช่าง งานระบบต่างๆนะครับผม ซึ่ง ในสิ่งที่ยากที่สุดของโครงการนี้ก็คือ เมื่อเรา soil test ในส่วนของ ชั้นดินนะฮะเราพบว่าเราต้องทำถ้าเป็นชนิดฐานรากแผ่เนี่ยเราต้องทำลึกถึง 2 เมตรนะครับ แต่ว่าเมื่อคำนวณกับค่าก่อสร้าง ถ้าเราไปใช้เข็มเนี่ยมันจะต้องเพิ่มราคามาที่ประมาณ 14,000 บาทต่อต้นนะครับ โดยที่ว่า footing มันมีประมาณ 91 ต้น ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเพิ่มเงินอีกเป็นแสนเลยครับ เราก็เลย ตกลงว่าไอ้ช่างเรามาขุดบ่อกันเถอะ เพื่อทำฐานรากแผ่นะครับ โดยที่ว่าเราก็มีวิศวกรให้คำปรึกษานะครับ มันยากหน่อยแต่ว่าประหยัดงานก่อสร้างนะครับ โปรเจกต์นี้ครับมันเป็นมูลค่างานก่อสร้างเนี่ยถ้าเฉลี่ยต่อตารางเมตรแล้วเนี่ยก่อนโควิดนะครับ ตกอยู่ที่ประมาณ 9,730 บาทนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ถูกมากนะครับในราคาปัจจุบัน เพราะเนื่องจากว่าหนึ่งคือเราออกแบบเอง เรา run process เอง แล้วก็เราคุยกับช่างเองมันเลยทำให้มูลค่า ราคาก่อสร้างเนี่ยมันถูกลงมากๆ ในตัวผมเองครับ ส่วนใหญ่ผมเนี่ยจะชอบอ่านหนังสือเป็นหลักนะครับ ข้อความหนึ่งของสถาปนิกท่านหนึ่งที่เป็นเหมือน master ในมุมมองของผมนะครับ ก็คือ คุณเควินมาร์คโลนะครับที่ทำงานอยู่ที่มาเลเซียนะครับ บันทึกไว้ในหนังสือ Small Project ว่างานสถาปัตยกรรมเนี่ยมันไม่ใช่งาน Product นะครับ แต่มันคือ Process ตอนอ่านแรกๆเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจมันหรอกครับ แต่เมื่อผมได้มีโอกาสมาเดินทางร่วมไปกับโปรเจกต์นี้ครับ มันทำให้เราเนี่ย เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าไอ้หลายร้อยชีวิตที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยครับมันส่งผลอย่างมากในเรื่องของคุณภาพของงานสถาปัตยกรรมงบประมาณการก่อสร้างนะครับผม เมื่อเราได้คลุกคลีกับช่างทุกๆวันเนี่ยครับสิ่งที่ผมจะให้นิยามของการทำงานของช่างเลยก็คือช่างเนี่ยเหมือนนักกายกรรมคนหนึ่งนะครับ ที่มีลีลาท่าทางเฉพาะในการใช้เครื่องมือในการ เอาวัสดุมาร้อยเรียงต่อกันครับผมจนก่อรูปเป็นงานสถาปัตยกรรมอย่างที่เห็นนะครับเราเนี่ยได้ไปเจอหนังสือของสตูดิโอมุมไบนะครับชื่อว่า Praxis นะครับ เป็นหนังสือที่เล่าเรื่องราวการออกแบบงานสถาปัตยกรรมที่ มีองค์ความรู้ด้านความเป็นถิ่นที่ความเป็นช่างฝีมือ การให้ความสำคัญกับบริบทในเรื่องของบรรยากาศ สภาวะแวดล้อมต่างๆนะครับ โดยที่ว่าในหนังสือเล่มนั้นเนี่ย มีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่คุณบิจอยแจนเนี่ยใช้ brick ที่ถูก reject จากโรงงานเนี่ยครับมาทำทั้งหลังเลย มันเป็น โปรเจกต์ที่ผมตราตรึงใจอยู่มากนะครับ เมื่อทางเราได้มีโอกาส ได้มาทำบ้าน ที่มีงบน้อยๆเนี่ยเราก็เลย หยิบยกไอเดียนี้ขึ้นมาครับ โดยการไปค้นหาอิฐที่ ถูก reject ครับผมเราก็นำมาใช้ เป็นวัสดุหลักของบ้านนะครับ โดยที่ว่าอิฐพวกนี้ครับมันจะที่มันถูก reject เนื่องจากว่าสีมันไม่สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็มันดำ มันก็เลยไม่ผ่านมาตรฐานของการจำหน่าย เราก็เลยไปดีลกับเจ้าของผู้ผลิตว่า ผมมีงบน้อยจังเลยครับ ผมขอซื้อมันได้ไหมครับเหมาทั้งโรงงาน ก็เลยเราก็ได้ ราคาดีมามากๆนะครับ ก็เลยนำมา ให้ช่างก่อโดยที่ว่าแรกๆเนี่ยเราก็ design pattern ไว้อย่างดีนะครับ แต่เมื่อหลังๆเนี่ยเราเห็น ว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วปล่อยไปให้ช่างก่อตามจินตนาการของเขาดีกว่า หลังจากนั้นก็แต่ละแผงแต่ละแผงเนี่ยมันก็ ผ่านจากฝีไม้ลายมือของช่างทั้งหมดเลยครับ ใน keyword ของภาพเนี่ยผมบันทึกไว้ว่าความไม่สมบูรณ์ของโลกดุนยาเนี่ยโลกดุนยาในหลักความเชื่อของอิสลามมันหมายถึงโลกแห่งบททดสอบนะครับหมายถึงโลกนี้ครับที่เราอาศัยอยู่เนี่ยเราถูกให้บังเกิดมาเพื่อทดสอบว่าใครจะมีคุณงามความดีมากน้อยแค่ไหนนะฮะผม ความไม่สมบูรณ์ของโลกดุนยานะครับมีสิ่งที่ต้องมองด้วยตา และสิ่งที่ต้องมองด้วยใจใคร่ครวญถึงความไม่สมบูรณ์แบบของโลกดุนยานะครับมีหนาวมีร้อนมีทุกข์มีดีใจอะไรอย่างเนี้ยครับ เราหวังว่าบ้านณสตูลเนี่ยจะเป็นบ้านที่สมาชิกอยู่แล้ว ได้ใคร่ครวญถึงความสมบูรณ์ของชีวิตในอาคิเราะห์ซึ่งหมายถึงโลกแห่งนิรันดร์นะครับนั่นคือโลกแห่งการตอบแทน ในหลักความเชื่อตัวนี้ครับมันสะท้อนมาสู่ในเรื่องของกระบวนการก่อสร้างนะครับอย่างเช่นว่า พวกโครงสร้างอาคารเสาทั้งหมดเราเปลือยหมดเลยนะครับเราคุยกับช่างเราหล่อ แล้วเราปล่อยผิวเลยนะครับเราแต่งเล็กๆน้อยๆเนื่องจากว่าอย่างที่เรียนไปไว้ว่าถ้าก่อสร้างต่อตารางเมตรเนี่ยมันถูกมากเราทำได้อย่างไรก็เรานำหลักความเชื่อมุมมองการดำเนินชีวิต ของความเป็นมุสลิม งบประมาณการก่อสร้าง แล้วก็การให้ความสำคัญทางความงามของเชิงช่างนะครับ มาล้อมรวมเข้ามากัน จนเกิดเป็นงานสถาปัตยกรรมชิ้นนี้ครับผม นี่ก็เป็นวิดีโอบทสรุปสุดท้ายที่ให้ทุกๆท่านเห็นภาพรวมของ ตัวโปรเจกต์นะครับผมจะใช้เวลาประมาณ 3 นาทีครับ โอเคครับจบแล้วครับ
ครับ